คำเตือน นิยายวายเรื่องนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาจากจินตนาการของผู้เขียน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาที่ดำเนินในเรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลใดหรือสถานที่ใด ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงวิชาชีพใด หรือทำให้เกิดความเสื่อมเสีย ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพื่อความบันเทิงรวมมิตรสตูดิโอภูมิใจนำเสนอ ธอร์ชนิน บทประพันธ์โดย แอมป์-Ammonia ให้เสียงภาษาไทยโดย ทีมรวมมิตรสตูดิโอ บทนำ ย้อนอดีตตอนวัยเด็ก
เอาของน้องมานะ
เสียงโวยวายของเด็กวัยสามขวบดังออกมาจากในงาน
มาเอาไปให้ได้ดิ
น้องจะฟ้องป๊า
เด็กขี้ฟ้องอือ
ธอร์ชเด็กลูกครึ่งลูกชายของดีแลนกำลังแลบลิ้นล้อเลียน นิน เด็กน้อยที่ตอนนี้ทำหน้าบูดบึ้งกอดอกคิ้วขมวดอย่างงอนๆ เมื่อธอร์ชแย่งขนมเค้กชิ้นน่ารักจากมือของนินไป
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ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 คืนให้ก็ได้คืนให้ก็ได้
น้อง น้องไม่ชอบพี่ธอร์ช
จมูกรั้นของธอร์ชฝังลงแก้มกลมๆของนินแล้วหอมแรงๆ
อะ
นินสะดุ้งตกใจเพราะยังไม่ทันได้ตั้งตัว
เวลามี๊งอน แดดชอบทำแบบนี้ให้หายงอนนะ แดดพี่บอกว่าใครงอนนานๆน่ะ ผีจะหลอกด้วย
ผี ผีแห่ๆนั่นเหรอ น้องกลัว
ธอร์ชเด็กชายวัยเจ็ดขวบหัวเราะเบาๆ ก่อนจะลูบหัวของนินเบาๆ เมื่อนินกลัวผีแล้วเอาหน้าซุกอกเล็กๆของธอร์ชไว้
ทอส กลับบ้านเถอะลูก
ครับ พี่กลับบ้านก่อนนะ
นินและธอร์ชผละออกจากกันอย่างช้าๆ ก่อนธอร์ชจะวิ่งไปหาผู้เป็นแม่ แต่กำลังเดินออกมา นินก็เรียกธอร์ชไว้อีกครั้ง
น้องจะได้เจอพี่อีกไหม น้องกลัวพี่หาย น้องคิดถึง
อืม
หลายปีถัดมา มึงตามกูมาทำไมเนี่ย
น้องกลัวพี่ชายหายอ่ะ น้องคิดถึง
ไอเด็กเวรเอ้ย โปรดติดตามตอนต่อไป